นายทุนผู้ให้การสนับสนุน ซึ่งเคยอยู่ในกลุ่มพลังงานเนี่ย เพ่นไปเรียบร้อยแล้ว ผมย้ำอีกครั้งไม่ใช่เพ่นไปอย่างเดียวนะ เขาตัดสินใจที่จะให้เงินสสเขาไปฮะสวหรือสมาชิกวุฒิสภาคนละ20 ล้านซื้อเสียง เพื่อที่จะให้มาโหวตกับฝ่ายซ้ายให้เป็นนายกรัฐมนตรีและเขาจะขอโรงงานทำให้การค่าไฟฟ้าของพวกเราจะแพงขึ้น นี่คือสิ่งที่พวกเราควรจะรู้นะครับ นั่นหมายความว่าลุง ตอนนี้ลุงเป็นยังไงลุงเครียดใช่ไหมใช่ แต่ช่วงโควิด -19 มันยากกว่านี้เยอะ ประเด็นคือถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์ทางออกเรื่องนี้ใช้หลักนักเลงนำการทหารเรียกคนคนเดียวเข้ามาหาแล้วสั่งการจบเลยนั่นคือชัดเตาปูน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองลุงตู่ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเหนื่อย หืดขึ้นคอ นะครับแล้วก็ ตอนนี้ไม่รู้จะอยู่ไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าร่างกายตอนนี้อยู่ในสภาวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับก็มาลงเลือกตั้งเป็นแคนดิเดตหมายเลขหนึ่งของพรรครวมไทยสร้างชาติทุกโพลออกมาก็ปรากฏว่า อยู่ในอันดับ 5 อันดับ 6 นะครับถึงแม้ว่าประชาชนจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ค่อนข้างจะยากนะครับซึ่งอันดับตกมาอยู่อันดับ 3 อันดับ 4 คะแนนนิยมดีขึ้นไหมดีขึ้น นะครับพลเอกประยุทธ์ก็ยอมรับนะ ว่าตอนนี้เนี่ย นะฮะ จะลงไปหาเสียงในพื้นที่ภาคใต้ นะครับกินไม่ได้ นอนไม่หลับต้องกินยานอนหลับ น้ำหนักลดไป5กิโลนะครับหลังจากการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ต้อง ไปขอให้ ทีมรักษาความปลอดภัยพยุงนะ ขึ้นบันไดซึ่งปกติพลเอกประยุทธ์จะ ขึ้นลงเข้มแข็ง ประเด็นก็คือว่าคราวนี้ลุงตู่ก็เพลียหนัก จะไปต่อไหวหรือเปล่ามีคนตั้งคำถามเยอะเลยทีเดียวว่าจะไปรอดไหมอาการแบบนี้ นะครับ ผมเรียนหุ้นส่วนนะ จริงๆแล้วเนี่ย ถามผมว่าผมทราบหรือยัง ว่าตอนนี้สถานการณ์จะเป็นแบบนี้ผมเรียนตรงๆผมทราบแล้ว รู้อยู่แล้ว นะถ้าเราเปรียบเทียบกันระหว่าง การแก้ไขปัญหาโควิด -19 กับการแก้ไขปัญหาเรื่องของการเลือกตั้ง นะครับเราจะรู้ทันทีเลยว่าการแก้ไขปัญหาโควิด -19 เนี่ยยากกว่าเรื่องการแก้ไขปัญหาการเลือกตั้งร้อยเท่าพันเท่าแต่ประเด็นคือเข้าใจเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้งหรือไม่ ถ้าเข้าใจก็ง่ายถ้าไม่เข้าใจก็ยากคิดจนหัวแตกกินไม่ได้นอนไม่หลับน้ำหนักลดไป5กิโล นะครับ ไปไหนก็ต้องมีคนพยุงเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องปกติ นะครับตอนนี้มาถูกทางไหมถูกทางแล้ว นะในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงถามว่าถูกทางไหมถูกทางแล้วแต่ผมไม่สามารถจะบอกผ่านสื่อได้ไงว่ามันถูกทางยังไงแต่ผมเรียนว่ามันถูกทางแล้วทำมาถูกต้องแล้ว นะครับทางออกของพลเอกประยุทธ์กำลังเข้าสู่ทางตันโดยปริยาย นะครับคะแนนนิยมนะดีขึ้นแต่ก็ไม่สามารถจะเอาชนะได้ซึ่งผมเรียนมาโดยตลอดนะบางคนก็ไปด่าผมจริงๆไม่ใช่ทั้งพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร โดนเทหมด ตอนนี้เป็นไงฮะเสื่องตัง ทำอย่างที่ผมเรียนไหมฮะ2 ป.โดนเท นะทั้งประยุทธ์ทั้งประวิตรพรรคร่วมเทจากใครพรรคร่วมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็มีปัญหา นะพรรคร่วมรัฐบาลก็เทพลเอกประยุทธ์เทพลเอกประวิตรด้วย สาเหตุเกิดจากอะไร เพราะผมเรียนมาตลอดนะ การที่จะทำลาย3 ป.ได้หรือ2 ป.ได้เนี่ย ต้องใช้หลักแบ่งแยกและปกครอง กลยุทธ์ที่3และกลยุทธ์ที่33ในตำราซุนวู กลยุทธ์ที่3นะก็ต้องแบ่งแยกศัตรู นะกลยุทธ์ที่33ก็ให้รบกันเอง ตอนนี้ก็เริ่มเห็นว่านะฮะแตกกันเอง เล่นงานกันเองโจมตีกันเองเรื่องของไฟฟ้าเห็นไหมฮะผมบอกไว้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้แหละ รู้ได้ไง มันเป็นหลักพื้นฐานนะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นหลักพื้นฐานเขาใช้กลยุทธ์ตัวละครเพียงตัวเดียว ในการเดินเกมนี้ นะครับและเขามั่นใจว่าในการเดินเกมนี้ประสบความสำเร็จ ผมแปลกใจไหมผมไม่แปลกใจ นะครับ ถามว่าพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตร3 ป.จะมีสิทธิ์ชนะไหมผมเรียนตรงๆมีสิทธิ์ชนะ นะครับทางออกมีทางเดียว นะครับใช้หลักนักเลงนำการทหาร ถ้าใช้หลักนักเลงนำการทหารแม่นยำในยุทธศาสตร์ไม่ต้องมาเครียดฮะ มีกระบวนการกลไกใช้คนให้ถูกกับงานใช้งานให้ถูกกับคนทุกอย่างก็จบไม่เห็นมีอะไรเลย แต่คนที่ไม่เข้าใจลึกซึ้งทางการเมืองเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เครียด ไม่รู้จะไปทางไหน ไอ้คนนั้นว่าอย่างคนนี้ว่าอย่างทำโบมาก็แย่ไอ้นั้นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้และที่สำคัญก็คือว่า นายทุนผู้ให้การสนับสนุน ซึ่งเคยอยู่ในกลุ่มพลังงานเนี่ย เพ่นไปเรียบร้อยแล้ว ผมย้ำอีกครั้งไม่ใช่เพ่นไปอย่างเดียวนะ เขาตัดสินใจที่จะให้เงินสสเขาไปฮะสวหรือสมาชิกวุฒิสภาคนละ20 ล้านซื้อเสียง เพื่อที่จะให้มาโหวตกับฝ่ายซ้ายให้เป็นนายกรัฐมนตรีและเขาจะขอโรงงานทำให้การค่าไฟฟ้าของพวกเราจะแพงขึ้น นี่คือสิ่งที่พวกเราควรจะรู้ นะครับนั่นหมายความว่าลุง ตอนนี้ลุงเป็นยังไงลุงเครียดใช่ไหมใช่ แต่ช่วงโควิด -19 มันยากกว่านี้เยอะฮะ ประเด็นคือถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์ทางออกเรื่องนี้ใช้หลักนักเลงนำการทหารเรียกคนคนเดียวเข้ามาหาแล้วสั่งการจบเลยนั่นคือชัดเตาปูนนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เฝ้าไฟฝัน วันใหม่มาถึง ให้ตราตรึงประวัติศาสตร์ชาติไทย สู่เส้นทาง ประชาธิปไตยเพื่อพี่น้องคนไทยทุกคน
ความหวังให้ชาติของเราสดใส ความหวังให้พี่น้องไทยสุขสบาย ความหวังที่มีในใจส่งถึงใจทุกดวงใจให้รู้ว่าไทยไม่เคยหมดหวัง
วันใหม่ของไทยกำลังจะมาให้ชื่นใจ ให้เราแก้ไขวันวานที่เคยผิดพลั้ง
คือวันที่เราต้องรวมพลังอย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้าย
วันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้ บ้านเรานี้ บ้านเรานี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยทุกคน
ความหวังให้ชาติของเราสดใส ความหวังให้พี่น้องไทยสุขสบาย ความหวังที่มีในใจส่งถึงใจทุกดวงใจให้รู้ว่าไทยไม่เคยหมดหวัง
วันใหม่ของไทยกำลังจะมาให้ชื่นใจ ให้เราแก้ไขวันวานที่เคยผิดพลั้ง
คือวันที่เราต้องรวมพลังอย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้าย
วันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้ บ้านเรานี้ บ้านเรานี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยของไทยกำลังจะมาให้ชื่นใจ ให้เราแก้ไขวันวานที่เคยผิดพลั้งคือวันที่เราต้องรวมพลังอย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้ายวันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้ บ้านเรานี้บ้านเรานี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอาไว้ด้วยหัวใจไทยทุกคน